เจ้าของวลีอะไรนะครับคุณเต้
เซ็ตจ่อปรุงต่อตีหมอสองห่อใส่ไข่ แล้วก็จะเป็นใครไม่ได้นะครับขอเสียงให้กับต๊ะยมทูต
จบมือต่อตีของน้องออนใส่ไข่ วันนี้เขาจะเปิดไฟเลี้ยวใส่ต๊ะยมทูตแต่ไม่ใส่เจมส์ลีไม่มาดูกันนะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับตำนานของไฟขับเจมส์ลีไอหมาบ้า คนไหนไม่เขารู้จักไอ้เจมส์ลีไหนใครอยากเห็นตอนกูบ้าบนเวทีพวกมึงลากมันเข้ามาแล้วกูฆ่ามันฟรีๆลากมันตัวไม่มีเพื่อนร่วมกู
นี่
ผู้ชายคนนี้นะฮะแข็งแกร่งมากนะฮะ
สองคนนี้ที่ผ่านเดอะโจ๊กเกอร์ไปแล้วนะฮะว่า ต๊ะยมทูตกับเจมส์ลีใครจะแข็งกว่ากัน
วันนี้อีกไม่กี่ใจได้ชมครับ เอาละคุณผู้ชมครับอีกไม่กี่ใจครับขอเงียบเสียงแป๊บนึงนะครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ Fight Club Rayong คู่นี้หลายคนติดตามกันอยู่นะครับ หลังจากต่อยกับเดอะโจ๊กเกอร์เรียบร้อยมาแล้วนะครับ ซ้ายมือผมนะครับต๊ะยมทูตมีอะไรอยากจะพูดไหมครับ
ก็จะทำให้เต็มที่
มีอะไรฝากบอกเขาไหม
ไม่มีไม่มี
นะครับนะ
ครับสวัสดีครับผมเจมส์ลีครับผมก็ ไม่มีอะไรจะพูดครับก็จะทำให้งานสนุกที่สุดครับผมครับผมผมก็พี่ต๊ะก็ พี่กับน้องอะไรครับครับผมแต่วันเสาร์เย็นก็ตามนั้นครับ
โอเค คู่นี้ผ่านอ่าเดอะโจ๊กเกอร์มาทั้งคู่นะครับก็ วันนี้ต๊ะกับเจมส์ลีหันหน้าเข้าหากันครับอ่ะต่อยกันกลางเวที
เอาแล้ว
เจมส์ลีหันหลัง
วันนี้ต้องขอเสียงชาวระยองนะครับเชียร์ให้ดังที่สุดนะครับ
ไม่ต้องเก็บเสียงไม่ต้องออมแรงนะชาวระยองนะ สัญญาจะเชียร์ให้สุดนะวันนี้ ให้สมกับที่รอคอย และขอเสียงให้ทั้งคู่หน่อยแล้ว อ้าวอย่ากระพริบตาคู่นี้อย่ากระพริบตาอย่ากระพริบตาคู่นี้ เปิดไฟเลี้ยวไม่มีแน่นอนวันนี้ ไหนใครอยากดูมวยเดือดขอเสียงหน่อย อ่า อ่าสามนาทีไม่ต้องมีดูเชิงกันใส่กันให้หมด เออ ไม่ได้มาเล่นๆนะไม่เลี้ยวนะวันนี้ ไม่ได้มาเล่นๆไม่ได้มาเล่นๆไม่ได้มาเล่นๆอ่าเจมส์ลีมาแล้วเจมส์ลี ขอเข้มๆนะขอเข้มๆเออเออ ตีทองเลยมา
มีทองตามีทองมีทองมีทอง
มาเลย มาเลยมาเลย
มีทองมาเลย
ก็มาเลยมาเลย
มาเลย
จะเจอเลยหรือยอมมาพูดเลยมา ใส่ไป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 ขอเข้มเข้มใส่ไป
สองนาทีเหลือสองนาที
สองนาทีใส่ไป เอาหน่อยเอาหน่อย ขอเสียงปรบมือหน่อย เอาแล้วตุรกีเดือดขึ้นเรื่อยๆแล้ว เดินเลยเดินเลยเดินเลยเดินเอาเอาหน่อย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  อุ้ย อุ้ย อุ้ยมามามาสนามจะแตกแล้วมาเออเออ โอ้ สุดยอดเว้ย แม่งโคตรเร้าใจเลยเว้ยเออ เออเออดีๆเขาเปิดไฟเลี้ยวเว้ย วันนี้ไม่ได้มาเปิดไฟเลี้ยวเว้ยไม่ได้มาเล่นๆเลย เจมส์ลีมาเจมส์ลี เอาหน่อยเอาหน่อย
ออกเลยออกเลยออกออกเลยออกเลย
เอ อเอ อให้สมกับการรอคอยให้สมกับการรอคอย
ให้สมการรอคอย
เอาหน่อยเออเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย โอ้
เหลือเดียวนาทีหนึ่งนาทีแล้ว
ขอเสียงเชียร์ขอเสียงดูด้วยนะหน่อย
เอาเลยเลยเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอามากระตุ้นนักมวยหน่อยมาเออ เออเออเออ เอาเอา เดินเดินเดินขอเข้มเข้มขอเข้มเข้ม
เฮ้ยนาทีหมดโอกาสต้องออกเลย
ให้สมกับความรอคอยหน่อย เฮ้ยมา
โอกาสมาแล้ว โอกาสมาแล้วออกกันหน่อย
เอาเอา
ไป
เอาหน่อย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  เออเออ เออ มาดิมาดิมาดิขาลับแล้วเอาหน่อยเออเออ
โอกาสเดียวโอกาสเดียวเลยโอกาสเดียว
เอาเอา เดินเดินเดิน
ออกเลย
เออ มาดิ
สามสิบวิสุดท้ายแล้วสามสิบวิแล้ว
สามสิบวิขอเสียงเชียร์ดังๆหน่อยมาสามสิบวิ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 มาเอาเลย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 ได้เลยได้เลยได้เลยเอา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 เอาเดินเดินเดินเอาเอาเอาหน่อยเอาหน่อย
ไปเลยไปบนเลย ไปเลยไปเลย ไปเลย สิบวิสุดท้ายสิบวิสุดท้าย สิบวิ
เอาหน่อยสิบวิเอาหน่อย เอาเอา เอาเลย เอา
เลย
โอ้โห สุดยอด สุดยอดนะและนี่คือมิตรภาพที่สวยงามนะครับขอโทษอภัยกราบเท้ากันไป ขอเสียงปรบมือนะครับ
ขอขอบคุณนะครับ